ค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตอัปเดตช่วงประมาณบ่ายโมงนะคะวันนี้ก็คึกครื้นเป็นพิเศษนะคะสำหรับหน้าร้านของเราค่ะวันนี้จบง่ายทุกอย่างเลยนะคะตั้งแต่เปิดประตูร้านขึ้นวันนี้เท่าไหร่ก็ขายนะคะใครซื้ออะไรวันนี้ค่ะ ซื้อง่ายๆขายคล่องๆเลยนะคะวันนี้เที่ยงวันที่10พฤษภาคม2568ค่ะ อย่างคุณพ่อก็ขับรถมาจอดปุ๊บถามราคาถามอะไรปุ๊บค่ะเรียบร้อย ค่ะจบ5018ตัว DT นะคะคันสุดท้ายของเราค่ะคุยไม่ถึง5นาทีนะคะคันนี้ ค่ะตัวรถผานดันดินค่ะหน้ากากแล้วก็คุณพ่อจะเอาเป็นผานใหม่ ค่ะคือถอดผานตัวนี้ออกนะคะเป็นผานใหม่ของตาเพชรใบ22นิ้ว5ใบค่ะ ตัวนี้ ค่ะอันนี้ลูกค้าอยู่ที่ อำเภอศรีธาตุนะคะไม่ไกลค่ะกราบขอบพระคุณท่านนายกสมานมากๆนะคะของเขต อำเภอศรีธาตุนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะเดี๋ยวจัดส่งให้ เย็นนี้เลยนะคะ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูเอาเครื่องดื่มไปให้น้ำค่ะคุณพ่อหรือมีผู้กินบ่ <laughs> ค่ะบีเกิลค่ะคุณแม่ลูกค้ามาซื้อรถแล้วลูกค้าเพาะพันธุ์หมา เลยได้ซื้อหมานำลูกค้า <laughs> อันซื้อมา 4,500 หรือ 5,000 เลาะๆนี่ล่ะ 4,500 มั้งคะแต่ว่าหนูเรียนไปเอาเอง <laughs> ค่ะแล้วก็มีลูกค้าจากสุมเส้าอำเภอเพ็ญนะคะ มาดู34แรงมาดู L34 แต่ว่าพอดี ขายไปก่อนคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็เลยเอาตัวคูโบต้า L240 คันนี้แทนนะคะเป็นตัวเก่านอกค่ะตามงบเนาะขายให้ราคาเบาๆเลยค่ะคันนี้ลูกค้าตีเทิร์นเข้ามาค่ะก็เลยขายให้คุณพ่อในราคาเบาๆนะคะเครื่องดีเกียร์ดีค่ะตัวนี้ค่ะยางสวย4เส้นเลยค่ะ เดี๋ยวก็มี ลูกค้าจบออนไลน์ ตัว โรตารี่ RX 165E ตัวนี้ลูกค้าอยู่ที่พันนานิคมสกลนครนะคะลูกค้าเคยซื้อคูโบต้า L40 DT ไปเมื่อปีที่แล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้เอาโรตารี่ไปด้วยปีนี้ พอมีทุนค่ะก็เลยซื้อตัว โรตารี่ไปเพิ่มด้วยนะคะก็คือแจ้งออนไลน์มาไหมคะก็จะไปจัดส่งให้บ่ายนี้เย็นนี้นะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะก็จะมีอีกทีมหนึ่งกำลังทำสัญญาอยู่นะคะพวกโรตารี่ก็ของใหม่ก็ราคาเดิมนะคะ ตอนนี้เหลือแต่ของใหม่อย่างเดียวเลยค่ะ นี่ ค่ะ แล้วก็ รถที่ว่างแม่ค้าจะไปมุมไหนดี รถที่ว่างนะคะ B2140S ค่ะ B2140S คันนี้ 160,000 บาทนะคะ ตัวเปล่าค่ะ ปี 65 145 ชั่วโมง B2140S B66 28 ชั่วโมง 199,000 บาท ตัวรถโครงกันอ้อยแล้วก็ตัวถ่วงนะคะ แล้วก็เอามาดูหน้าร้านกันต่อเนาะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ M7040 จองออนไลน์มาเมื่อคืน ไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อวานตอนเย็นนะคะ M7040 คัน 599,000 ปี 63 ปิวแล้วนะคะ ลูกค้าแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ก็ขนส่งมาขึ้นไปแล้วตอนที่จะเที่ยงนี้เองนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณ ลูกค้าออนไลน์ของจังหวัดตากนะคะอำเภอแม่สอดมากๆนะคะ L4018 SP คันนี้จดทะเบียนปี 65 ค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวน สวยเดิมทั้งคันเลยนะคะน็อตไม่เคยขยับสวยเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 449,000 บาทค่ะ 540 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้คัดเกรด A มาให้สวยๆเลยนะคะ L3218 ตัว SP เลย ปี 64 ตัวนี้ก็ไม่ถึง1,000 ชั่วโมงนะคะ ตัวรถหน้ากาก ไม่ใช่สิตัวรถผานดันดินผานพวนสวยเดิมทั้งคันค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 329,000 บาทค่ะ ลืมแจ้งเบอร์โทรเนาะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 0804141669 0850876581 ค่ะ เจ้าของร้านรีวิวสินค้าหน้าร้านเองนะคะ ขายเองส่งเองเลยค่ะ ตัวนี้ L4018 SP ตัวรถ หน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนสวยเดิมทั้งคันค่ะ คันนี้ 900 กว่าชั่วโมงนะคะ 439,000 บาทค่ะ L4018 ตัว DT นะคะ ปี 62 ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ สวยๆ เดิมๆ ทั้งคันเลยนะคะสำหรับตัว DT ใส่ยางหน้าให้ใหม่ 1 คู่ค่ะ ยางหลังตามเดิม 75% ค่ะ 359,000 บาทนะคะ มีลูกค้ามาอีกแล้วนะคะ อีกทีมหนึ่ง <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ หาดูอันไหนคะ
ก็หาลอตเตอรี่
โอ้ยลอตเตอรี่ ของจะ ค่ะสะดุดนิดนึงนะคะ พอดีคุยกับลูกค้า ตัวรถตักนะคะ ตัวนี้ L4018 SP ค่ะ ปี 66 200 กว่าชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ 469,000 บาท ตัวรถชุดตักถังถ่วงนะคะ สวยเดิมทั้งคันค่ะ จากนี้ย้อนขึ้นไปตรงโน้นกับกลุ่มรถดีคือสวยเดิมทั้งคันไม่ได้แตะไม่ได้แต้มไม่มีย้อมแมวนะคะ พวกนี้กลุ่มคัดเกรด A ให้นะคะ แล้วก็ถัดมาจากนี้ลงไปจะเป็นรถเก็บสี อันนี้แจ้งเลยนะ ตัว L3608 SP แบบคานโค้งรถเก็บเช็คสภาพไว้พร้อมใช้นะคะ ยางใหม่4เส้นตัวรถคานโค้งผานดันดิน ผานพวน แล้วก็จดทะเบียนปี 57 นะคะ เล่มทะเบียนชุดโอนมีให้ครบค่ะ 369,000 บาทค่ะ 36 SP ค่ะ ข้างๆกันนะคะ เป็นตัว DT ตัวรถผานดันดิน แล้วก็ผานพวนสามารถเปลี่ยนเอาของตัว SP ได้นะคะ เนื่องจากคันนี้เขาไม่มีผานมายางใหม่4เส้นเหมือนกัน 300,000 แม่ค้าแจ้งราคาผิดใช่ไหม 36 SP 269,000 บาท โอเค 36 DT 259,000 บาทค่ะ L4508 DT นะคะ L4508 DT ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะยางหลังเราใส่ให้ใหม่เลยนะคะ ผานพวนเก็บเช็คสภาพให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตัวรถก็เก็บเช็คสภาพให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ยางหลังให้ใหม่ชุดฟงชุดไฟหลังคาใส่ให้ใหม่หมดค่ะ แต่ว่ายางหน้าได้ตามเดิมค่ะ 75-80% 259,000 บาทค่ะ 259,000 บาทค่ะ L4708 คันนี้นำเสนอเลยนะคะ L4708 นำเสนอเลยเพิ่งเอาออกมาขายครั้งแรกวันแรกเลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่ผ่านการรีวิวนะคะ ตัวรถผานดันดิน แล้วก็ ผานพวนของใหม่ของตราเพชรใบ 22 นิ้ว 5 ใบนะคะ แต่พอดี ถอดให้คัน 50 แรงไปก่อนพอดีสต็อกหนูหมดเนาะ ค่ะ ก็จะเป็น <laughs> ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ 389,000 บาทค่ะ เครื่องเดิมคัดเดิมนะคะ ตัวนี้สวยๆเลยค่ะ ตัว SP ปี 58 เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบนะคะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่ 1 คู่ยางหลัง 80% สวยๆเลยค่ะ ตัวนี้ เก็บสีสันเพื่อความสวยงามค่ะ MU 4902 ตัวนี้ก็รถสวยๆ คัดเกรด A มาให้เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวรถหน้ากากผานดันดินปี 64 อยู่ที่ 85 ชั่วโมง เดิมทีเขามาแค่นี้ ก็เลยไปหาซื้อหางมือสองมาใส่ให้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทค่ะ สวยเดิมทั้งคัน ใช้แค่ 84 ชั่วโมง รถคัดเกรด A ไม่มีย้อมแมวนะคะ ตัวนี้ ค่ะ MU 4902 ค่ะ YM 357A ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนนะคะ สวยๆเลยค่ะ คันนี้ 399,000 บาทค่ะ ปี 65 ใช้งานแค่ 1,800 หรือว่าประมาณ 2,200 ประมาณนี้นะคะ Ford 179,000 บาทค่ะ Ford 179,000 บาทนะคะ ตัวรถใบดันค่ะ 179,000 บาท มีเล่มทะเบียนให้นะคะ ตัวนี้ ส่วนอุปกรณ์มุมนี้ก็ประมาณเดิมค่ะ ก็ประมาณเดิม เดี๋ยวคลิปนี้มันจะเริ่มยาวนะคะ ขออนุญาตเอาไปสั้นๆก่อน อันนี้รถเก๋งคันนี้กำลังดู 45 แรงอยู่แปลงนู้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็รอดูความเคลื่อนไหวอีกทีนึงว่าจะจบไม่จบเนาะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถร้านของเรานะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี 0804141669 ค่ะ แล้วก็มี 50 กำลังแกะอยู่นะคะ 50 กำลังแกะ 40 SP กำลังแกะทำสีนะคะ นอกนั้นจะเป็นคัดเกรดสวยๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของแม่ค้าด้วยนะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุด 8 โมงเช้าไปจนถึง 17.30 น.ค่ะ จำหน่ายเงินสดแล้วก็รับลูกค้าที่ยื่นกู้ผ่านธกส.ใกล้บ้านมานะคะ